โอเคฮะ ก็สวัสดีครับผมเพราะผมนายซีอุดเหมือนนะครับที่พบกับเกม Minecraft Minecraft Skyblock นะครับ อยู่ใน map ของเรียกว่า Skyblock นะครับ คือมันไม่มีเหี้ยเลย นอกจากของแค่เนี้ย คือสิ่งที่คุณเห็นที่เป็น copper พวกเนี้ยคือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาแล้ว โอเค ต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถจะ cast ของมัน <laughs> คือเขาเรียกอะไรแล้ว cast แต่เริ่มต้นได้นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่า คือจริงๆตอนแรกผมกะจะทำไปเรื่อยๆนะ คือกับลองเล่นเฉยๆอะแต่เผอิญดันกลายเป็นทำจริงๆซะงั้น โอเคนะฮะ ในนี้ก็ไม่มีที่อะไรมากนะฮะ เรามาขุดต่อดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงว่าอะไรคือเส้นชีวิตของเกมนี้นะฮะ นี่ฮะ แม่น้ำแล้วก็ ลาวานะฮะ คือถ้าของสองอย่างนี้หายไปนะฮะ คือทุกอย่างจบนะครับ เกมของคุณก็จบ ทุกอย่างจบหมดเลย ไม่เหลือเหี้ยอะไรเลยนะครับ ก็ carefully นะฮะเขาเรียกว่านะดูแลมันด้วย เปิดมายังวะ เปิดมาแล้ว โอเค โอเคนะฮะ คือที่คุณเห็นไปนั่นคือday zero นะฮะ คือ day วันที่0ก่อน คือเป็นวันที่ คือบอกตรงว่าผมไม่ได้ไม่เป็นเลยแบบเซิร์ฟเวอร์แบบเนี้ย <laughs> ก็ลอง challenge ดูนะฮะ แล้วพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็โอเค เข้าใจแล้วเส้นชีวิตของเราอยู่ที่ไหนนะครับ จุดจบของเกมนี้เหรอ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ใน Nether นะ ผมว่านะ คือเราต้องกลับไป Nether กลับมาแล้วนะครับ ก็โอเคฮะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะนะ <laughs> มากันต่อกันดีกว่าทุกคนนะครับ มันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ เวลา มีลาวาอยู่ใกล้ๆตัวอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ เอาจริงๆ ถ้าไม่มีลาวานี่ผมก็อยู่ไม่ได้ <laughs> สำหรับ Skyblock นะฮะ หรือ map Skyblock นะฮะ ก็คือน่าจะเป็น map ที่ เส้นชีวิตของเราอยู่ที่น้ำกับลาวานะฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่คุณสามารถ create ขึ้นมาได้ โดยไม่จำกัดนะครับ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องรู้จักว่าสร้างยังไง ทำยังไงนะครับ ผมว่าน่าจะจบมันน่าจะอยู่ที่ Nether นะ ผมว่า ไม่ต้องห่วงครับ ผมตายได้ตลอดเวลาแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ นั่นก็ คือสิ่งที่คุณเห็นนั่นก็คือไอ้พวก skeleton นะฮะ ที่จริงตรงนั้นมันมีทรายให้เก็บนะครับ แต่เนื่องจากว่าไม่รู้เกิดที่อะไรขึ้นมา มันเลยตกลงไปนะครับ โอเค ผมก็สร้างสวนเล็กไว้นะฮะ ก็น่าจะ ไอ้ต้นนี้ผมรู้สึกว่าผมปลูกไว้นานมากเลยนะ ไม่ขึ้นสักทีวะ คือเราจะมีแนวทางของคุณก็ได้ อย่างเช่นว่าคุณน่ะก็อยากจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าสะพานเนี่ย ไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เหี้ย Enderman ไปต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ นี่คือแบบว่า unlimit มากอะ คุณเข้าใจหรือเปล่าว่า Minecraft เนี่ย มันค่อนข้างจะ unlimit map มากๆนะครับ ดังนั้น map นี้ก็ unlimit เหมือนกัน คือแบบว่าคุณจะไม่รู้เลยว่าคุณจะเจออะไรข้างหน้าหรือเปล่า แต่ผมก็หวังว่าให้เจอ obsidian อีกสักหน่อยหนึ่งเพราะผมก็สามารถไปยัง Nether ได้นะครับ แล้วก็ขอเหล็กแค่อันเดียวก็พอ ไม่จำเป็นต้องมีเยอะหรอกในการสร้าง เขาเรียกว่าที่จุดไฟนะ นิดเดียว ขอแค่นิดเดียวนะครับ ก็ 10 วันนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ในซีรีส์นี้แหละ น่าจะมีสักวันนึงที่เราสามารถลงไปยัง Nether ได้นะครับ ในซีรีส์normal survivor 10 day นะฮะ ที่เราเล่นกัน 10 วันที่เราสำเร็จไปแล้วนะฮะ ผมก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไป Nether เลยนะฮะ เพราะว่า <laughs> ไอผมไม่รู้ว่าจะ create ไอที่จุดไฟยังไงวะ <laughs> ผมรู้ว่ามันต้องใช้เหล็กอะแต่ว่าปัญหาคือมันใช้เหล็กร่วมกับอะไรอะนั่นแหละปัญหา โอเคเหล็ก ข้างล่างนี้มันเป็นหินนะฮะ มันเป็นหินรองไว้อยู่ข้างล่างหนึ่งให้น้ำไหลลงมานี้ได้เลย ดังนั้นเวลาหินไม้โตแล้วเยี่ยมนะครับ เวลาหินของคุณตกไป มันก็จะไหลไปตามนี้ แล้วก็ลงในท่อลงในหลุมนี้นะฮะ เวลาคุณได้เก็บก็เก็บสบาย เนื่องจากว่าที่ผมคิดอย่างนี้ เพราะว่าตอนสมัยเปิด map มา อย่างเช่น map แรก วัน zero วันศูนย์นะฮะ หรือวันซีหรือ day zero ที่คุณเห็น เมื่อ part ที่แล้วนะครับ ก็มันจะตกลงไปข้างล่างเลย แล้วคุณก็คงไม่คิดจะลงไปงมมันหรอก <laughs> นะครับ ก็ ผมเลยสร้างหลุมไว้อย่างนี้ เพื่อเวลามันหินมันไปอย่างเงี้ย หินมันจะกระเด็นออกไปกระเด็นซ้ายขวาหน้าหลัง โดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะทิศทางไปทางไหน อย่างเช่นอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย มันก็จะไหลลงไปหลุมเองเลย นะครับ โดยว่าคุณก็ไม่ต้องกังวลว่าเราต้องไล่ตามเก็บมันนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย โอเค เดี๋ยวผมตีไอ้นี่ แล้วก็ไปตัดต้นไม้กันนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นสวนบ้านเรานะฮะ เราดูซอมบี้วิ่งไฟกันดีกว่า <laughs> อู้ไปตายเถอะพวกเหอะพวกมึง อยู่ไปก็โลกโลก ซีรีส์นี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามกันกดไลค์กดแชร์กันได้ถ้าคุณชอบนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้าคุณต้องการให้มันเร่งโตนะฮะ ก็ใช้ ผงกระดูกนี่แหละ dirt เก็บไว้ก่อนอย่างดี รู้สึกว่าครั้งนี้ผมรู้สึกว่า dirt อะมันต้องใช้มากๆ หลังจากที่ผมบ่นไปเมื่อครั้งกันก่อนนะที่บอกว่าไอ้เหี้ยเบิร์ด dirt เยอะแยะเยอะแยะชิบหายนะครับ ครั้งนี้ผมต้องบอกว่าไอ้ dirt มึงอยู่ไหน <laughs> เลยนะครับ เก็บของ อันนี้เอาไปทำอะไรที่อะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้นี่เก็บไว้เลย เพราะไม่ใช่ไม่ใช้อะไรแล้ว โอเคฮะ เรามาเดินทางดีกว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว โอเค อีกนานนะฮะ ก็ ระหว่างเดินทางนี่คือหลุมนะฮะ เอาไว้ป้องกันพวก creep นะเดินเข้าบ้านนะฮะ เพราะว่าหลังจากที่ผมดูแล้วปริมาณ creep ทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็เข้าบ้านผมเยอะพอสมควรดังนั้นผมเลยต้องทำอย่างนี้ไว้ ที่จริงผมก็ถามว่าผมเคยตกลงไหม เคยนะครับ เมื่อคลิป ไม่สิ ไม่ได้คลิป ไม่ใช่คลิปที่แล้ว Behind scene นะฮะ ก็ผมเคยตกมันลงไปแล้วนะฮะ ตกหลุมไปแล้ว ตกหลุมรักนะฮะ ไม่ใช่ก็คือตกหลุมธรรมดา ตกหลุมไปเลยลงไปตายแหละ ก็ แต่ถ้าเส้นชีวิตของคุณยังไม่เป็นอะไรก็ไม่ก็ยังไม่เป็นไรนะฮะ ถ้าเส้นชีวิตคือลาวากับน้ำคุณหายไป นั่นแหะคือสิ่งที่เรียกว่า game over จริงๆนะครับ อ๋อ ทำไมมันโล่งอย่างเงี้ย ลงล่างไปตายแน่นอน คือแบบ ไอ้เหี้ย มึงไม่มีอะไรให้กูดูเลยเหรอ แบบว่าแบบอยู่ขอบขอบตายอย่างเงี้ยนิดนึงก็ได้ บัดซบเอ้ย มีอยู่ข้างกูมั้งไหมอะ เดินมาตัวเปิดตัวปูกันไอ้เหี้ยกูตกว่ะไม่อยากดีวะ โอเคเดี๋ยวผมปักตรงนี้ไว้กันนะฮะ มันไม่ช่วยอะไรให้คลิปเกิดนะฮะ มันช่วยให้ผมรู้ว่าผมยังอยู่สุดยังอยู่ในเส้นทางผมอยู่ โอเคเดี๋ยวผมก็ไป ยังจุดอื่นแล้วกันนะ มันมีคลิปหนึ่งนะฮะที่เป็นคลิปของ Minecraft นี่แหละ เป็นคนที่ เรียกว่าสร้างแอนิเมชันของ Minecraft ดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาทำได้สวยมากๆ คือทำเหมือนแบบว่าอันนี้ Minecraft กลายเป็นแอนิเมชันเลยแหละ มันเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าไอ ตัวเราชื่อสตีฟนะครับ คือตัวละครหลักอะ เอาจริงๆก็คือชื่อสตีฟนะครับ สตีฟเนี่ยก็ติดเกาะร้างเหมือนที่ผมติดนี่แหละ ติดเกาะมีแค่กล่องโง่ๆมีแค่ไม้กับไม่ได้มีแค่น้ำ ถังน้ำกับถังลาวานะครับ ก็สร้าง copper มีก็แล้วก็มีต้นไม้โง่ๆหนึ่งติดอยู่ แล้วก็จะมีใบเขียนว่า up to you <laughs> มันเหี้ยมากนะเจอโลกแบบนั้นน่ะ นี่คือแบบลอง challenge ดูว่า10วันเนี้ยผมสามารถรอดชีวิตได้ ไม่ดิ ผมน่าจะเรียกว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้กี่วันดีกว่า โอเคนะฮะ เรามาลองสาชีพดูนะฮะ ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะ ลองดูกัน เย้ทายผล เย้ <laughs> คุ้ม นะฮะ ถ้าคุณเจออย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะฮะ มันเป็นเรื่องปกติ ก็ respawn ไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าก็จะกลับไปยังจุดเดิมของเรานะฮะ มันไม่ใช่ error เลยอะฮะ แต่ว่ามันแค่เรายังกว้าง การอาณาเขตเราไม่เยอะพอนะครับ เนี่ย กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ถ้าสังเกตนะอาณาเขตเราน่าจะต้องขยายกว้างกว่านี้นิดนึง เพื่อให้เราตกลงยังจุดเดิมได้นะครับ โอเค เราก็ ต้นไม้เราโตแล้ว โอ้โห ดังปึกเลยกู เฮ้ยโอเคนะครับ ก็สละชีพเพื่อชาติพีเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะ งั้นจบกันนี้เพียงตรงนี้ดีกว่านะฮะ นี่ก็คือวันที่1นะครับ อยู่ในซีรีส์ Skyblock Survivor Solo Survivor นะครับ อยู่ใน 10 Day เหมือนเดิม ก็คือจำกัดแค่ 10 วันเท่านั้นนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ก็รอคำตอบของ ซีรีส์ที่แล้วนะฮะซีรีส์ 10 day normal survivor 10 day เหมือนเดิมแล้วก็รอคำตอบอยู่แล้วว่า คุณจะให้ผมเล่นต่อหรือเปล่านะครับ อีก 10 วันเหมือนกันนะฮะ ก็รอดูคำตอบกันไปนะฮะ หมดเขตโหวต วันสิ้นปีนี้เนี่ยฮะ ก็คือ 31 ธันวาคมนะครับ โอเคนะครับผมงั้นก็เจอกันครั้งหน้าครับผมเพราะผมนายซีอุเหมือนนะครับ